วันนี้พามากินราชาลูกชิ้นปลาวงเล็บทำเองด้วยนะ
เอา บะหมี่โฟยำท่านนี้ค่ะ
อยู่ตรงข้ามซอยตึกใบหยกเลย นี่เห็นชัดไหมอยู่หน้าเซเว่น ห้าสิบบาทได้เยอะอยู่นะ
อืมเผ็ดเลยเขาปรุงให้แล้ว ปรุงยัง ราชาลูกชิ้นปลาเป็นคนแพ้เขามาทำเอง แล้วก็เป็นประเภท ป้าทำเองเหมือนกัน ก็เลย ชอบการที่บอกว่าทำเอง อืมถ้าเขาปรุงให้เผ็ด ถ้าใครไม่กินเผ็ด บอกเขาเผ็ดน้อย จะดีกว่า ฮัลโหล
ซอยตรงข้ามใบหยกเดินเข้ามาเนี่ยค่ะ เกือบสุดซอยที่มีแยกถนนขั้นกลางร้านราชาลูกชิ้นปลาก็จะอยู่หน้าเซเว่นตรงมุมนี้ ตรงนี้ก็จะมีแหล่งของกินมีร้านของกินเต็มเลย ใครผ่านมาได้ชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเข้ามาตรงแยกนี้ค่ะ จะมีโรงแรมรามาดานะคะ อยู่ตรงหัวมุม